ดีค่ะ คลิปเราที่เราปลูกต้นพริกนะคะ ตอนนี้แบ่งแบ่งออกจากกระถางมาใส่กระถางน้อยไว้นะคะ แล้วก็เอาเปลือกไข่ <laughs> เปลือกไข่มาวางข้างๆค่ะ ให้มันมีแคลเซียมมันจะได้โตไวๆ แล้วก็ต้นดาวเรืองค่ะ แบ่งไว้ ตอนนี้เออที่บ้านพื้นที่แคบค่ะ ก็ต้องเลยแบ่งไว้เป็นชุด อันนั้นยี่หร่ายังไม่ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นมานิดนึงสองวันสามวันแล้วค่ะ ยังไม่ขึ้นดี เบี้ยผักค่ะ ต้นดาวเรือง แต่อันในกระถาง
Poeng etter tre kamper, og kommer sårt en opprykk på besøk på Lerkendal.
กระถางที่แบ่งมาจากดาวเรืองมันจะ
Kristoffer Zachariassen var andre dommer,
เป็นกระถางนี้นะคะ
satte inn en null og skåret sitt tredje mål for sesongen.
ค่ะ เราจะเก็บ
Klokka trettifire
พันเบี้ยดอกดาวเรืองไว้ใช้ปีต่อไปได้ค่ะ ตาก
Øyeblikket på en null.
ให้มันแห้งคาต้นเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้
Zachariassen at han har skåret igjen.
เป็นเบี้ยผัก เอ้ยเป็นเบี้ยดอกไม้ของปีต่อไปค่ะ
Og mens trønderne fortsatte på sesongen,
อันนี้คือต้นไม้ที่
en gyllen mulighet
นานาชาแนลปลูกไว้ที่บ้านนะคะ
med ballen rett
บ้านพื้นที่แคบค่ะ
Snukampen. Men så kom Sotraguttene igjen.
ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนานาชาแน
Igjen.
ลค่ะ
Rosenborg snur kampen.